สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามหกล้อเปื้อนฝุ่นทุกคนทุกท่านครับ พาชมสิบล้อหัวลากเสียเหลิม จอดทำไร มามุดมาลืออะไรอีกวันนี้ โอ้ยักษ์ใหญ่ครับ สามร้อยยี่สิบแรงม้า เดี๋ยวพา ชมรอบๆครับ แล้วไปชมเครื่องกัน ใหญ่ขนาดไหนครับ Volvo สิบล้อหัวลากนะ กระทะสิบน็อต เรเดียน สิบเอ็ด อาร์ สองสองห้า เฮ้ยถังน้ำมัน วันนี้ผมพาชม รุ่นใหญ่ๆครับ ไม่ห้าร้อยลิตรเลยนี่ถังน้ำมัน เบลอเลย แหม มีปล่องลักออกด้วยตรงนี้ท่ออากาศ เอ้ยท่อไอเสีย สุดจุดปุด ดูบั้นท้ายครับ หางน่าจะอยู่บ้านนะ น่าจะไม่ได้เอามา ปกติหางจะจอดอยู่แถว เส้นบายพาส อารัน ตังมา ถังสีน้ำเงินนั้นเป็นถัง ถังน้ำ เอาไว้ใช้สอยนะครับ เวลามานอนที่ด่าน หรือว่าเวลาไปขึ้นตู้ ไปผมพาชมช่วงล่าง ของ Volvo กันครับ เป็นไง ครั้งนี้มีที่มุดเลย เฮ้ย แคทซี บ้า เฮ้ย เผาเดียวนี่หว่า ป๊าด อันนู้นเผาหามไม่เฉยครับ เผาเดียวนะเนี่ย ไม่มีต่อไปนู่นครับ นี้อันนี้เขาเรียกอะไร <laughs> อันนี้เขาเรียก กระทะทำเคฟไหม <laughs> เดี๋ยวผมพาไปดูแหนบแหนบตัวละหมื่นครับ แหนบ ตัวละหมื่นนะ ของ Volvo นี่ครับ แหนบหน้านะ เอ๊ะฝั่งนี้ลกไป เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นครับ เอาดูตรงนี้แล้วกัน นี่ครับ แหนบไม่เยอะครับสองตัว แหนบหน้า แต่ดูครับ ดูความใหญ่ ความหนา แหนบตัวละหมื่นไหม เอ้ย ดูปั๊ม กี่สูบเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก หกสูบครับ ดูโบ โอ้กองอากาศ ดูรูดิ รูกองอากาศอย่างใหญ่เลย เวลานั้นปิดหัวลงมาก็ ท่อตรงนั้นก็จะลงมาปิด เฮ้ย เวลายกหัวแล้วตรงพวงมาลัยมันหลุดออกมาด้วยเหรอ เออฮะ เฮ้ยไปดูดิสงสัยป่ะ <coughs> มิชลินสองตัว ปัดน้ำฝน ครอบเลด กระจกยุ่นครับ เขาเรียกกระจกยุ่นหรือกระจกยื่น หากระจกยื่น ยักษ์ใหญ่ นี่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  อ๋อ มันมีบ่าอย่างนี้ตัวนี้ นี่ไง เวลาเอาหัวลงมา ตัวนี้ก็จะเข้ามา อยู่ตรงนี้ อ่ะไอ้ยะ ใช่เปล่าวะ ไม่ใช่ คืออะไรวะเนี่ย ฮะ แต่มันมีแท่งออกไปข้างหลัง เฮ้ย โอ้ยนู่น ตัวพวงมาลัยอยู่นู่น นี่กระปุก power เอานี่อะไรอ่ะ อ้าว หึ เกียร์เหรอ เออ น่าจะเป็นคันเกียร์ครับตรงนี้ เนี่ย ใช่แล้วแหละ เพราะมันมีคันส่งออกไปหาเกียร์ อ๋อ โอ้เกียร์โคตรใหญ่เลยนะครับ แต่ว่ารกมากเลย แหนบมีแค่สองตัวครับเนี่ย แหนบหน้าเนี่ยสองสองเส้นเอง เครื่องใหญ่มากครับ ดูแค่หม้อน้ำก็รู้แล้วนะ ยังใหญ่เลย บ้า อ่าดูฝั่งนี้แหนบ ดูครับ สองเส้นเองอะ แหนบตัวละหมื่น สุดยอด มีธงผูกผ้าสีน้ำเงินสามผืน บจก.ทองวิวัฒน์ขนส่ง เสียเหลิมนี่ ส่วนมากวิ่ง วิ่งเครื่องดื่มคาราบาวนะครับ เดี๋ยววันนี้สี่ทุ่ม ก็ต้องไปโหลดตู้แล้วครับ อ่า ถ้าหยุดยาวๆสักหลายวันนี้ไปนั่งรถเล่นกับเสี่ยเหลิมสักวันนะ ไปดูเวลาเขาโหลดตู้ โหลดตู้คอนเทนเนอร์เนาะ เรื่องเข้าด่านเรามีเรามีพาสปอร์ตอยู่แล้วครับ น่าจะไม่มีปัญหา โอ้ใหญ่ครับ โอเคครับผมคลิปนี้ผมพาชม Volvo นะ เอฟ เอ็ม สิบ สามร้อยยี่สิบแรงม้า เสี่ยเหลิมครับผมหัวลาก เดี๋ยวล่ำลากันไว้เพียงเท่านี้ครับฝากติดตามช่อง YouTube หกล้อเปื้อนฝุ่นด้วยนะครับขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังครับสวัสดีครับ